เมื่อช่วงเช้าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็นำคณะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไปดูภารกิจหน้าที่ของท่านนายกกันหน่อยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็เดินทางไปพร้อมกับทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางออกจากท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6ดอนเมืองนะครับเพื่อไปที่ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยจะเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์นะครับการคลี่คลายปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็มาตรการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่7จังหวัดชายแดนนะครับที่โรงพยาบาลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์โดยก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่กำลังพลนะครับกองกำลังสุรนารีที่ฐานปฏิบัติการกองกำลังสุรนารีในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีการไปพบปะพี่น้องประชาชนไปพูดคุยสถานการณ์ปัจจุบันในพื้นที่นะครับที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมในพื้นที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ด้วยแล้วก็เตรียมที่จะเดินทางกลับในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ค่ะขณะที่ก่อนเดินทางผู้สื่อข่าวได้สอบถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยถึงมาตรการในการดูแลชายแดนคุณภูมิธรรมบอกว่าถ้าทางกัมพูชาจะไปฟ้องศาลโลกก็ให้เป็นไปตามหน้าที่เขายังต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนส่วนเราเองก็มีมติครม.ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของศาลโลกคือเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกนะคะแต่ว่าเบื้องต้นก็มีบทเรียนและมีการเตรียมการเอาไว้บ้างแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้คาดว่าไม่น่าจะส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเพราะว่าเป็นการทำข้อตกลงร่วมกันค่ะขณะนี้มีกำหนดมาตรการตามสภาพพื้นที่แต่ยังไม่ได้ยกระดับมาตรการอะไรเพราะว่าจริงๆก็ยังไม่ได้ปิดด่านนะคือเราใช้คำว่าปิดไม่ได้ใช้คำว่า
ปรับเวลา
ปรับเวลาจำกัดสถานที่จำกัดเวลาจำกัดคนและในส่วนของการที่มีการเผชิญหน้าเราก็ปรับกำลังไปตามพื้นที่จริงก็คือกลับมาอยู่ในจุดเดิมนะคะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ
จุดที่เผชิญหน้าเราก็ปรับกำลังให้ ไปตามปี 67 อย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้ว ส่วนที่พื้นที่อื่นก็ยังไม่มีอะไรก็ยังทำหน้าที่ของตัวอย่างตั้งแต่ต้นมาเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็จะดูตามความเป็นจริง เพราะว่าตอนนี้เราให้ฐานสองฝ่ายได้คุยกันในพื้นที่มากขึ้น ยังมีข้อเสนอให้จัดกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ไปตรวจลาดตระเวนด้วยกัน ก็ผมคิดว่าบรรยากาศโดยรวมมันน่าจะดีขึ้น
ค่ะ